มึงเท่าแล้วนี่เนี่ย สันดานที่พระเอกทำไมมึงคือเท่าเพาะแท้ตะกูนิติขยักขย่อนเพราะปันก็คนขี่ลงท้องนะสูเนาะ เอาเพาะ
จ้ามาจ้าเทงจ้ามาจ้าเทงจ้ามาจ้าเทงจ้า
2012โลกนี้จะแตก
โอ้โหจริงครับจริงจริง
ทุกอย่างก็ต้องแหลก สลาย คนมาดูลิเก ก็ตาย
เอา
เอาโลกแตกจะอยู่ยังไงก็ตายกันหมดนั่นเนาะ
อ๋ออ๋อครับครับ
พวกลิเก ก็ตาย คนตีละนาด ก็ตาย
โอ้ตายด้วย
ไอ้มือตะโพนเอ้าเฮ้ยแรงงานเถื่อนบอกว่าน่ะ รูปร่างแม่งเหมือนแรงงานเถื่อนว่ะ ไอ้คนตีตะโพน ก็ตาย
โอ้โหตายครับตาย
ส่วนตัวฉัน
ก็ตาย
ไม่ตาย
เอา
อ้าวฉันตายแล้วใครกิเลนให้แกดูแล้วเนาะ
โอ้โห
จะทำยังไง กันละเวย ญี่ปุ่นโดนคลื่น สึนามิ สงสารอาโออิจังเลย
เอ๊ะเอาอีนี่เขาเป็นใครเนาะ
เป็นนางเอกในดวงใจของวัยรุ่นทุกคนที่มีคลิปของเธอ
เรื่องอะไรครับ แน่ อะไรยังไงยังไงกันเมื่อไหร่ เขาจะต่ำสูงพร้อมหรืออ้วนไหม
แม่กินได้พัดมีนี่แม่
ใครจะทำอะไรยังไงยังไงก็ไม่รู้
กินรอบหน้าลิเกอีก ปัจจุบันฉันเองลูกกับงามนามก็เพราะ ผมเองมีชื่อแล้วครับผมเองในนามของมิสเตอร์เผือก ผมเองมีชื่อไอ้เผือกเผือกสะกดง่ายห้องหีบสระอำหำเผือก ฉันเองไอ้เผือกทุกวันนี้อยู่บ้านทุ่งทานตะวันทุกวันนี้เติบโตขึ้นมามีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าไพรแต่พูดถึงชีวิตของฉันเกิดมามีน้องสาว ลำพึง แต่แปลกอย่างหนึ่งว่าน้องสาวของฉันลำพึงเนี่ยทำไมหน้าตาไปเหมือนกับคนที่ฉันกำลังแอบรักอยู่ หลังจากที่เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่ม หลังจากที่เราทำบัตรประชาชน เราก็รู้ตัวเองว่าเราเป็นหนุ่มแล้วเมื่อคืนนี้นอนแตกหนุ่มดังปูดปาดปูดปาด เหม็นงดคืนเลย พอเติบโตขึ้นมาเริ่มจะมีความรักทุกวันนี้หลงรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแกเอ้ยอีหมอนฉันแอบรักมัน ฉันรักอีหมอน แต่ฉันรู้ดูท่าทางอีหมอนไม่ค่อยรักฉันเท่าไหร่แต่ฉันไม่ค่อยชอบขี้หน้าอยู่อีกคนหนึ่งอีเหมอแกเอ้ยมันคอยตื้อฉันไอ้ฉันก็ไม่ค่อยชอบมันยังไงก็แล้วแต่วันนี้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วจะลงไปดักพบอีหมอนจะบอกความรักกับมันถ้ามันไม่ยอมแล้วก็ฉันจะต้องได้อีหมอนเป็นเมียให้ได้ เอิงเออเออเอิงเออเอิงเอย ไปแหละ